ชุดนี้ต้องได้รับการอัปเกรดสักหน่อยเห็นไหม ทีนี้ตาฉันแล้ว สุดยอด สีชมพูกับสีฟ้า forever มาลุยกันเลย ดูเหมือนจะเป็น challenge สีชมพูปะทะสีฟ้านะ พร้อมกันไหม เอาแล้วนะ ดูน่ากินจังเลยอะ เฮ้ยแคลร์คิดอะไรออกแล้ว ฉันชอบเครื่องดื่มที่มีรสหวานเป็นพิเศษ ว้าว อย่างกับเมฆยักษ์สีชมพูเลย และฉันจะดื่มให้หมดเลย คิดว่ามันจะใส่ได้จนหมดไหม อย่างกับน้ำของเธอกินมันหมดเลยอะ ดูมันค่อยๆหายไปสิ มันเล็กลง เล็กลงเรื่อยๆเลย แก้วพอด้วยเหรอเนี่ย ดูเหมือนจะพอนะ ลงไปให้หมดเลย เจ๋ง เหลือแค่อีกอย่าง ฉันไม่อยากให้ปากของฉันเหนียวอะ หวานอร่อยจัง ว้าว ตาเธอแล้ว ฉันเองก็มีขนมในนี้ด้วย ต้องดึงมันออกมา <gasps> เธอทำได้ไงอะ มันซ่อนอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยเหรอ น่าจะงั้นแหละ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ทั้งนิ่มแล้วก็หวาน ไม่เลวเลยนะเนี่ย อร่อยไหม โอ้แน่นอน ฉันก่อนนะ โอ้ ฉันก่อน ไม่ ฉันก่อน ฉัน งั้นพร้อมกันไหม ทาดา นี่มันน่าสนใจนะเนี่ย แต่มันคืออะไรกันนะ ไม่เห็นเข้าใจเลย ต้องกัดมันอะ ว้าว ดูชุ่มฉ่ำแฮะ มันจะพุ่งเข้าปากเลยล่ะ อยากได้แบบนั้นมั่งอะ ฮ่า โอ้โอ มันพุ่งเลยอย่างอื่นหมดแล้ว ทีนี้เราก็ฟ้ากันหมด ไม่ อย่านะ ทุกอย่างเป็นสีชมพูแล้ว รับไม่ได้ เยี่ยม กลับมาชมพูนะ ไม่ ฟ้าดีกว่าเยอะ โอ้โอ มันจะเป็นอะไรนะ มาดูกันเถอะ เทปหมากฝรั่ง เย้ แล้วของฉันล่ะ เยลลี่สุดเปรี้ยวนี่ เอาล่ะ จะมัวแต่รอช้าไม่ได้ละ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือการแข่งขัน โอ้ เจ้านี่มันยาวมากๆเลยอะ กินข้าวกิน เดี๋ยวกลับมาก่อนเจ้าขนม โอ้ยฉันรักนายเจ้าช้าง อะไรอะ นั่นหมากฝรั่งเหรอ ขอกินมั่งคงไม่เป็นไรนะ จะยาวไปถึงไหนนะเนี่ย ดีจัง นั่นใครอะเราเข้าใกล้กันมากขึ้นแล้ว เรากำลังจะ โอเคพอได้แล้วอย่า หอว้าว ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยอย่างน้อยฉันก็ชนะนะ วู้ฮู้ความรักชนะเสมอแคลร์ ฉันก่อนนะ yes เกโรเรดรสชาติอร่อยที่สุดแถมยังเป็นสีโปรดของฉันด้วยว้าว กำลังหิวน้ำอยู่พอดีเอาละดื่มแล้วนะ เย่ เย็นสดชื่น แล้วฉันน่ะ เปิดดูสิ โอเค ดูไม่ค่อยแฟร์เลยอะ ฉันอยากได้น้ำแบบเธออะ รู้แล้ว มายกระดับความหรูหรากันหน่อย เอาไงก็เอาเหอะ ต้องใช้มีดนี่ด้วย มันขึ้นอยู่กับการตัดด้วย เห็นรูเล็กๆนี่ไหม เยี่ยม ว้าว เครื่องมืออย่างที่สอง ลุยแล้วนะ ตักเนื้อที่ชุ่มฉ่ำออกมาให้หมด ดูน่ากินเนอะ ว้าว มันคือเครื่องดื่มเพิ่มพลังจากธรรมชาติ แต่ถ้าได้เครื่องดื่มเพิ่มพลังจริงๆสักหน่อยคงดี เยี่ยม ขอหน่อยนะ ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน เธอกำลังทำอะไรนะฮะ เอามาเลย เธอก็มีของตัวเอง หกแล้วเนี่ย ให้ตาย ว้าว ฮะ เจ๋งเลย ดูน่าทึ่งมาก ดูผลไม้ที่อยู่ข้างใต้นั่นสิ เพิ่มสิ่งสุดท้ายนี้เข้าไป perfect โอ้ยให้ตาย อยากได้มั่งอะ มีแก้วเดียว แต่เราแบ่งกันได้นะ ขอบใจ มาดื่มกัน อร่อย สลับกันเปิดนะ เอาล่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ สั่งอาหารไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ขอนี่ค่ะ เค นี่จะเป็นมื้อที่พวกเธอไม่มีวันลืมเลย ขนมสีฟ้ามีแล้ว ออกไปเลย ว้าว สวยจังเลยอะ อย่าลืมสีชมพูด้วยนะ ชอบใช่ไหมล่ะครับ เอ๋ย พวกเราก็ชอบคุณนะ อู้ โทษครับ ต้านทานไม่ไหวอะ ไม่เป็นไรค่ะ มาเขย่ากันไหมสาวๆ สนุกจังเลย ดีใจที่สนุกกันนะครับ เยลลี่สีชมพูคือที่สุด วางลงไปเลย น่ารักจัง แต่ไม่มีอะไรสู้พวกนี้ได้อีกแล้ว ดูมันร่วงลงมาสิ ฉลามมาแล้ว ว้าว ว่ายมาอย่างไวเลย เจ๋งจัง ทีนี้ก็ได้เวลาเพิ่มความเปรี้ยวแล้ว ทำเหมือนว่ามันเป็นเชอร์รี่ แถมเป็นเชอร์รี่สีฟ้าแล้วก็เปรี้ยวมาก ยอดเยี่ยม อาฮะ โอ้จะลืมนี่ไม่ได้เลย พวกมันเป็นหนอนหรือขนมสุดอร่อยกันนะ เยี่ยม วางลงไปเลย เย้ สาวๆหิวหรือยัง อ่าฮะ หิวมาก ได้เวลากินของอร่อยกันแล้ว สีฟ้าของคุณ และสีชมพูของคุณ มันดูน่าทึ่งมากเลยฉลามจู่โจม เหมือนกับแคลร์จู่โจมยังไงล่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดี ไม่ว่าแบบไหนก็น่ากินไปซะหมดเลย สุดยอดจริงๆ ว้าว มาให้ผมช่วยป้อนดีกว่า ต้องกินให้หมดนะครับ ไม่มีปัญหา สนุกจัง คุณเป็นพ่อครัวที่เยี่ยมที่สุดเลย มาสลับกันเปิดอีกทีเอาไหมเฮ้ย หอ ว้าว ดูชุดพวกนี้สิ พวกเราดูเลิศมากเลย อาหารล่ะ และ น่าสนใจแฮะ ฉันเคยใช้มันในวิชาเคมีมาก่อน แบบนี้แหละชุดสวยๆจะได้ไม่เลอะ พร้อมแล้ว มาเริ่มความสนุกกันเลย ค่อยๆนะโอเค แล้วไงต่ออ่ะ เราจะรอให้เวทมนต์ทำงาน มาเขย่ากันดีกว่า คิดว่าเสร็จหรือยัง คุณคิดว่ามันจะเป็นสีอะไร คอมเมนต์บอกคำตอบของคุณกับเราหน่อย คุณคิดว่าจะได้มีโอกาสทำ challenge อาหารสีชมพูปะทะสีฟ้าบ้างไหม ลองทำดูสิ แล้วคุณอยากเป็นสีไหนล่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆผู้หิวโหยของคุณด้วย